กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สุคน
สบายดีพี่น้อง
ฮาว่าอัน สิพ่อยายอยู่บ่เด้คือในใจย่านว่าบ่ทันมาแต่หาขี้ตกขนาดยาย
คอยไปได้ไปมันเขาลงเหตุวัดนะเพิ่น
บ่เลิกแล้วแต่บัดนะ
เลิกแล้วเลิกขึ้นเมื่อแต่เว้นเติบเขาก็ไปอัน ปวดบ้านปวดอันนี้ให้น้อง
ตอนเช้ากายมาน่ะปะจ๊ะ
ทำความสะอาด
ปวดชุ่ม
ปะพาเล่าข้างใน
เหนือที่ต้องเพิ่น
ปะยาย
ปวดทาง ปวดไปน้ำมันนั่นแหละ แล้วก็ฮักกับเมื่อเฮือน
หลวงพี่เสร็จมาว่าให้ไป นำแม่น้องอ้ายมาเลือกเอาของแน่ว่าซั่นเพิ่นให้งบมา1,000 บาท เอาหยังก็ได้เพิ่นว่า
โดย
ตามใจมาก
โดย
ของกินของใช้แหละเอ้ย
เอาหายโลดบ่จักแนวเอา
<laughs> หมอเอ้ยก็ไปเลือกโลดจะอยากได้หยัง งบ1,000 บาทเพิ่นว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อหลวงพี่ ที่เมตตากรุณาแม่น้องอ้าย
ก็ขอบมกขอบใจเพิ่นละลายเนาะก็ให้เพิ่นรวยเพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
หลวงพี่ โดย
น้อยก็จักสิว่าแนวใดเพิ่นมีความเมตตาสงสารก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเบิดทุกผู้ทุกคน
โดย
ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ให้
โดย
สุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเอ้ยที่เมตตาสงสารกันเนาะ
พร้อมทางหลวงพี่เนาะ
โดย
ขอบคุณหลายๆหลวงพี่เอ้ย
มีแต่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ
โดย
เด้อเนาะ
ปะ
ในศีลในธรรมเนาะ
โดย เปิดกับมาปุบปับตื่นเต้นเลยเนาะเอ้ย
แบบบ่ได้ตั้งโตเลยนะเห็นเพิ่น อยู่ทั้งหลังบ้านเขาก็ย่างไปย่างไปเพิ่นก็สิตื่น
เฮามาขึ้นเราสิอยู่เฮือนอยู่บ่เด้เราไปหาขี้ตกบ่ทันมาบ่จักว่า
เขาบ่ได้ ไปสองมื้อแล้ว
ให้เลือกเอาเพิ่นผากให้หนึ่งให้ซื้อของ1,000 บาทงบเพิ่นว่า
โดย
ให้เพิ่นเลือกเอา
เติ้นลงมาแล้ว
ตามใจมากลงมาแล้ว เอามาม่าปลาปองไข่ขี้ยังเอาแนวอยู่แนวกินเลยเอ้ยปะ
แล้วแต่สิเอาให้นะข่อยบ่จัก
บ่แล้วเจ้า <laughs> เจ้าอันแรกเลือกเองอยากเอาหยัง
โอ้ กำลังว่าสิล้างไฟให้เขาเนาะ
โอ้
เลยเห็นเนาะไปก็เลย
โดย
ขึ้นมาพี่เลยขึ้นมาน้ำเพิ่น
ใส่ปะจะดิ ตอนนี้กำลัง นำหาแม่ค้าอยู่ ขายของอันนี้เฮ้ยงบ1,000 บาทจ้า
ขอบคุณค่ะ สบายดีพี่น้อง เอายัง
จากเพิ่นว่าบ่จักแนวเอาจะเฮาเราให้เลือกเอาเอง
แล้วแต่
หลวงพี่
ห้องเป็นเอื่อยบ่
แม่น หลวงพี่เสร็จมาว่าให้พาน้องแม่น้องอ้ายมาเลือกเอาของแน่
ขอบคุณหลายเด้อหลวง
อยู่ห้านน้องเติ้นวะ
ขอบคุณหลายเด้อสาธุบุญ มาเลยมา
1,000 บาท
เอาสิพาไป
ให้เพิ่นเลือกเอาตามใจชอบไข่มาม่าอีหยังแหละเราเว้านะ
ไปป้าไปเลือกเบิ่งป้าเลย
ไปยาย
โอ้ยเครื่องครัวเจ้าหันนะ แค่ใครยินว่าเป็นโสดอยู่
พริกแป้งนัวอีหยังเด้ เอาแนวสิเฮ็ดแรงแต่ง่ายหั่นแหละเนาะ
บอดมาพี่แป้งนัวแล้วก็น้ำปลาพวกยังบ่มีเลย กลัว
เจ้าไปเฮือนเราจะบอก
ก็ไปถ่ายคลิปมันนี่แหละเนาะ
อืม สงสัยหลวงพี่เพิ่นเห็นคลิปบ่จัก
บ่ฮู้น้ำเพิ่น
โดย
ขอเดาก่อนเด้อหลวงพี่
พอมินี่ทำบุญในเฮ้ยสัก20 บาท
สวัสดี มีเงินหน่อยไหมนี่มีบ่
บุญใส่เนาะ
เอาไปเรื่องไปไว้ในห้องกิน
มีเสียงซี่นำอีก ฮะ มีแต่ไผ่ ทำมานี่นะ
ฮะมาแต่ใช้อะนะ พาลูกไปซื้อยาหาหมอไปจ้านะ โอ้สาวคำ
ต้องไปเรียบร้อย
เออ นี่เพิ่นมาแผ่บุญพี่น้องเอ้ย แผ่บุญบ้านได้ก็ลง น่าดูบ่ อืม
ทุกคนศึกษาได้มือเลงนี่ว่าจะ มือเดียวเที่ยง
ที่13หรือ12แล้วมื้อนี้
อืม
โดย
เอื้อยมีเกลือบ่
ทุกคนภาษากันเลยแถวกันทุกนั่นน่ะ
เกลือ เบิดแล้ว
มือเลงนี่ได้ทุกโต๊ะโอ้ย
ให้น้องเพิ่นเลือกให้พี่น้อง
จงเลย จงเลยมา
เพิ่นบ่จักแนวเอาซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่า
เลือกแล้วนะยายเอ้ย เจ้าอยากได้อิหยังน่ะยาย
เอามาม่าให้เราแน่น้องอ้ายเรามักกินมาม่า
ไปไม่พอมันถึงสุด เอา บ่มีอ่ะ เอามาแก้หนึ่ง
มาม่าแก๊สหนึ่งได้ไหมร้อยเด้อ
บ่ได้สิบ่ไหวไวๆเบิด
แม่มินี่เอา มาม่าให้เพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย พอน้องอ้ายเรามากินอยู่ได้เนาะป้าเนาะ โดยโดยโดย
ว่าคืนจะขอเงินแม่แม่บ่มีเงินให้
เออ ไข่แผงหนึ่งเป็นงัวห่อหนึ่ง เกลือ
ปู่มาห้ามไปขายของมัน
แล้วก็ ไว
ประมาณ180
แล้วเพิ่นอันน่ะแต่เฮิงแล้วบ่
เป็นอะไรยาย เป็นอะไรก็เด่น
ไปเป็นได้ไง
คือคอตก
<laughs>
ดีใจ
โสด
ฮะ โสดสบายเลยนะ
ได้สวัสดีดอกอยู่ไปซะก่อน
โดย
คนต่างคนต่างอยู่ก่อน
ต่างคนต่างอยู่ซะก่อนเนาะป้าเนาะ
โดย
โดย
อยู่กันมันกับเข้าใจกัน
ขออนุญาตเด้อหลวงพี่เพิ่นว่าบ่จักแนวเลือกให้น้องเลือกให้
โดยหลักๆก็เอาแนว กินกับข้าวมีประโยชน์นี่แหละแม่นล่ะเอ้ย
นี่เกลือเป็นนัว
โดย
ปลาแดกไปตำมะฮุ่งกินกับลูกชาย
โอ้ยนะเตรียมไว้
โดย
เอาที่ไม่ได้จำเป็นด้วยเนาะ
โดย
แม่นปะ
เป็นได้จำเป็น
น่าจะเป็นในครัวโลด
ไปกระป๋องสองปอง ปลากระป๋อง50 บาท
ช่องปอง50 บาท
ปองละ25แม่มาแม่นี่
แม่นปอง25 บาทปะ
น้ำปลาจักบาทแล้วนะ
ของกินกับข้าวได้ยาย พวกอาหาร สดน่ะ
มีตู้เย็นอยู่เนาะ
มีบ่กับข้าว
มี
ปลาทูเรื่อยปลาทูเด้
มีตู้เย็นอยู่บ่ปะ
มีก็เอาให้
โดยโดยโดย
ปลาทูเนาะ
มีอีหยังไงเฮ้ยของกินสด
ปลาทู เอาน้ำมันขวดหนึ่งแม่แบบนี้
เดี๋ยวก็
สัก 2,000นี่จะบาทวะ20,000 20,000 ต่อ30 บาทเลย
30
ลูกห้ามบ่มีบ่
เออ35 บาท
เด้ราคาบ่มีบ่
ลูกห้ามมาแล้ว ขวดบ่ใหญ่เด้
บ่ น้ำปลา
เอาให้แม่มินนี่กับป้าเทนพี่น้องจัดการให้เพิ่น
35
ก็เป็นอาหาร
โดย
ใส่เรื่องดอกสองลูกสองลูก เคยได้นะ
เป็นซื้อเป็นช่างไปซะลูก
เออแต่เก่ามีแต่ซาเป็นช่องบ่ปะ
เป็นซ่อง
ซอง
อ่า
กับมีเป็นซ่องกับซ่านอกอาหารเป็นขวดตอนหันกับซ่า
โดย
อันนี้80 บาทเฮ้ย
แซ่บไม่ได้แซ่บ
80 บาท
ว่าหันก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อไข่ซื้ออันน่ะให้เพิ่นตอนนั้นก็ได้เนาะ
อืม
คือสิกินหมดแต่เฮิงแล้วเนาะเอื้อยเอื้อย
เอาสองอันใหญ่
เออเบิ ดจะเฮิงแล้ว
โดยซื้อไข่ไปมอบให้เพิ่นพี่น้องตอนนั้นก็โดนเติบแล้วเป็นเดือนแล้ว
30
ตอนนั้นก็งบบ่หลายงบ200กว่าบาทพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาน้ำมันเอาแป้งนัวเอาหยังให้ไปให้เพิ่นตอนนั้นเนาะ ไปมอบให้เพิ่นตอนนั้นก็ได้ งบประมาณ 200 กว่าบาทนี่แหละตอนนั้น
แป้งแล้วนี่สาวลาวไปบุญเนาะ
โดย
เนาะพยายามมีหมอลำเรื่องไปบุญไปชินแบบ
ได้ก็เอา
จะแบ่งขนาดมายาย
แป้งขนาดกับแป้งกระดาษถูกไหม
แม่ก็รับบ่เคยซื้อ
อันนี้แป้งเย็นไหน
บ่ได้ซื้อจักเทื่อข้อยบ่เคยซื้อจักเทื่อ
ไง แป้งเย็นท่าอัน
ใช่มันก็บ่มีเด้ก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อ
โอ้ยแต่เราเลือกเองหรอก
อะไรละใส่เฮ้ย
เยี่ยมพี่น้องที่ว่าเฮา
บ่เคยใส่จะเถื่อแม่งรับนะ บ่เคยมี
คือว่างามจะบอก
แต่ที่แน่ๆนะได้อัน
<laughs> แต่นี่ยังขนาดครับเปิ้นๆอยู่
ไปซ่าไอ้เพิ่นกับสบู่
บ่บอนเครื่องย่างไว้ก่อนเอาลงกินก่อน
เอากินก่อนบัดนี้เฮ้ย
แม่น อือ
บ่เคยจะซื้อไปท่าจักเถื่อได้
บ่เอ้ยแฟบได้เลยเนาะ
เออ
แบบยังบ่มีบ่แบบ
แผบก็เอาอยู่แผบก็
เอาแฟบมันแล้วป้าน้ำแน่
ห่อละ20 บาทต้องห่อ40พ่อหน่อยไป
โดย
อืม
ห้องกินมัน
หัวน้อย
น้ำตาลเลย น้ำตาลอะไรนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาน้ำตาล
มีตู้เย็นบ่
นี่
นี่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ซื้อเอาของนะ
แม่นเอาซุ้ม
อาหารสด
อาหารสดน่ะเนาะ
เนื้อตัวไหน
คิดไล่มึงดูป้างบยังปานใด
แบบ40 บาทสองห่อก็
เพิ่นไล่เบิ่งเงินซะก่อนพี่น้องเอ้ย
เอา
แล้ว
เหลือเงินอยู่เนาะ
โอ้ยังได้อยู่ดอกป้า
ยกออกน้ำ
ยังได้อยู่ดอก
โดยแล้วก็ยกออกน้ำสิ
ยังหลายเติบอยู่ดอก
มาแต่พากันเอาเหลือเงิน แล้วว่า
<laughs> เฮาไล่เบิ่งประมาณ
หลวงลุงก็โอนมาใหม่นะคะ
500-600เนี่ยตอนนี้นะ คันสิฮอด
ขายแบบขายเนี่ย
40
หลักๆหัวร้อยก็มีแต่ไข่กับมาม่าน่ะสีแพงๆแน่
เอาไหม60 60
กับอันนี้เนาะ น้ำยาอันนี้เนาะ ยาไล่หัวเนาะ
เป็นหัวไปแล้ว60เกลือ
ยาไล่หัวแพงเติบอยู่
เกลือบวก 10 บาท 10 บาท 20 ปลาแดกบวก20ปลาแดก
ฮอดอยู่ดอก 600
ยัง
บวก100 บวก180
มาม่า180
180
แม่คือหูแท้วะไอ้เติ้น
ถ้าแต่เฮ็ดเวียกเลย
ดูจ้าเลยไหมลูก
ไอ้เติ้นพี่ดอก
ดูจ้าเลยลูก
สาย
ทอน
<laughs> จงกบงอยฟัง จงกบงอยฟังไอ้เติ้นน้อยนี่
น้ำปลา 35 น้ำมัน65
บวก65
สบู่80บวก30สบู่
บวก30สบู่
บวก40แพ็ค
บวก40แผบ
เป็น700ยัง 300
700
700ถ้วนบ่เอ้าเกือบถึงเนาะเอาว่าประมาณ 600
เอาอันปลาทูนั่นเลยเนาะ
โดย
ยัง300ถ้วน
ปลาทูหรือกับพวกน่องไก่
น่องไก่
น่องไก่กะโล อร่อย
เอาน่องไก่โลหนึ่งกับปลาทูเสียบเย็นไว้เนาะ แล้วก็เพิ่มมาม่าซองอีกไง เพราะว่า
น้องไก่เท่าไหร่น้องไก่
อันเวลาหิวมาก็เงินแม่บ่แม่บ่มีเงินให้
อืม
เครื่องครัวน่ะบ่เหลือหยังเลย
อืม
พอแล้วมามานะ เอาแนวกินอย่างนี้300
ไปลุงแนวกิน
ไปเบิ่งดูของสด
มายังได้ในรังยัง
มีหยังแหน่
เอาโลดนางเอายังหายก็เอา
โดย
อาบน้ำไหมครับ
เต้นน้อย
แป้งนัวเกลือรสดี
ตีกัน
ไอ้เต้นน้อย
มา
<laughs>
โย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 ตีกันกับพอนี่
เต้นน้อยขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย
เอื้อยน้องมากินลูกชิ้นบ่เอื้อย
ฮะ
ลูกชิ้นนะ ตับไก่เด้
กินฉันจะกินอยู่คันนี้
สองตู้ว่าประตูแช่นี่
อันนั้นเสียงแข็ง
เออนะมีแต่น้ำแข็ง
น้ำแข็งไอติมขอไม่รู้ลุง
โดย
ตรงนี้จะเป็นของสด
อันนี้ของสดวะเนี่ย โอ้
บ่ได้อึดเด้อ
บริอึดเนาะ ยังตับไก่ทงเธอตับไก่ไตไก่นี่
มีราคาเพิ่น
หึหึ
มีตับมีไต
น่องไก่100หมูบด100ตับไก่70 บาท
เครื่องในไก่เด้
โตไก่หมูฮื้อไตไก่ไตไก่ 90 90
อันนี้เครื่องในมัน ไตไก่ เนาะเอา
ไตไก่นะ90
ได้กินลายมืออีกดอกไตหนึ่ง
โดย ตับเด้ตับ70
70บ่
โดย มันบ่แพงปานใดตัวนี้
อืม
ก็เป็น180
โดย
เป็น180 160
อันนี้ได้น่องไก่ได้เท่าไหร่
<laughs> อันนี้ก็โดยน้ำคือกัน
น่องไก่เด้
ใส่เบิ่งน่องไก่100
เป็นร้อยเท่าไหร่ค่ะ
200 ปลายเลยนะฮะ
เป็นอัน 260ยังอีก40
260
บาท
นี่40 บาท
พัน300บ่ลุง
โดยงบ300เอาตับกับไตเลยแล้วว่ะ ตับอันหนึง
อันนี้ตับบ่นี่นะ
จักแล้ว ไปเลยป่ะ
ว่าภาษาจีนมันกูอ่านเป็นเลยเว้ย
ไปเบิ่งใกล้ๆลุง
<laughs> แม่นกเทียนเจอภาษาจีนเข้าไป
อะไรครับ
งงเลย
ตับบ่นี่ตับเนาะ
อย่าคือหัวใจ
เออ
ตับตับตับ
ตับบ่
ตับนั่นแหละ
โอเค
อ่ะตับกับอันนี้
เบิ่ง
ครับ
90จะบ่
โด
โดยอันนี้
อันนี้ได้ตับ
นั่น 70 160
7
เอานี่คืนค่ะ เอาหมูเอาปลาทูให้เรา
เออว่าจะเอาปลาทูลืม ปลาทูเท่าไหร่ปลาทู
ทูละลงละ15 บาท
ทงละ15
เหลือจักบาท
โอ้ยเดิน
โหยังหลายแล้วซะ
เหลือ140พุ่นใด
อันนี้เขาก็ได้ 106 106
เอาแล้วมันก็ได้ 160ของ 90กับ 70
90 กับ 70
บ่แล้วมึงให้เราเสียตู้เย็นไว้โลดนะ
พุ่น
เอาลงเลย
เอาหมดนะ130 140นะเอาหมดนะปะทูนะ
ก็ปีกอีกเปียกหนึ่งนะ
ถ้าสมมุติว่าอันนี้2 ถุงก็30เนาะ
แม่น
ก็เอา
40 40แล้วก็
140ยังเหลือน่ะ
แม่นเงินยังเหลือ140
คือบอกเอาเนื้อไก่โลดมันยังสะ100เนาะลุงเนาะ
เอา แม่นเอาตัวน่องไก่นั่น
แล้วก็เหลือ 40 บาทกับปลาทู
ตัวน่องไก่นั่น100
เนื้อไก่ 190ได้เนื้อไก่
น่องมันเด้
เอาน่องมันนะ
เออน่องมันนั่น
อ่ะ
เออน่องไก่100
เป็น260ยังเหลืออีก 40 บาท
260 เลยเออ 40 บาทก็พอดีเป็นปลาทูปะเนี่ย
โลบ่
ยัง10 บาท
ให้10 บาทเอาไป
10 บาท
<laughs>
ห่อหนึ่ง
บ่ให้ขาดทุนนะ
เห็น
นี่บ่เอ้ย
เดี๋ยวหาบาท10 บาทเอาให้หมด
15
เอา <laughs>
เจ้าตัว
นี่
เออ
ไตโล90ตับ7 อันนี้ 100พี่น้องน่องไก่
ไปไหนซ่อง
ปลาทู10 15บ่
ไก่น่ะโลละ70
15 15พอดีเป็น
ไตไก่น่ะ 90
นก
น่องไก่น่ะ100
100
100มาใส่170 170ใส่นี่
170นี่ใช้70 บาท
160ว่า 70 กับ90ก็เป็น 160
70 กับ 90 แม่น
เอากระน่องไก่นี่ก็ทงละ100
เออนั่นแหละจังหวะน่ะ
เข้าใจ
100มันบ่น่องไก่นี่
เออโดย
260ทั้งหมดนะปะ
สามอย่างนี่นะ
แม่นรวมปลาทูก็พอดีเป็น200
ของตัวหนึ่ง90กับ70ก็เป็น 160มาบวกกับน่องไก่
90
นี่ข่อยบวงในปากบ่เป็นเด้อคันข่อย
100 โอ้ มันสิไปยากหยังเนาะมันบ่ได้หลาย
<laughs> โดย เคยหลาช่วยเขาพี่น้องไว้ทางนี้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> โดย
คันมันได้ก็ยอมกัน
9กับ 7ก็160เนาะ90 กับ 70 กับพอดีบวกอีก 100กับพอดี260
เออ 9 กับ7 ก็ 160
260กับบวก30กับพอดี290เหลืออีก10 บาทเอาขนม
ได้เอาขนมเลย
เอาใส่ถุงให้เพิ่นหน่อยแม่เฮ้ยของสดนี่
โดย เอาแม่มินี่
ใส่กินก็กิน
แม่มินี่บริการ แม่มินี่บริการเองแม่มินี่มา ไปปลาทู2 ถุง
พอดีงบ1,000 บาทจ้า
เบิ่งไปรีวิวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าได้หยังแน่เนาะแม่น้องอ้าย
บ่ไม่นี่เหยียบร้อยเขาไปหับเพิ่น
<laughs> ยันบ่พอแล้วก็พอแห้ง
ย่านบ่พอพอแห้ง
ยัน
เอ้ยเขาบ่โทรไว้มีบ่โทรอยู่
ได้ของแล้วก็เหยียบร้อยเขาไปส่งแล้วบัดนี้
<laughs> โดย ย่านอันเพิ่นบ่ทันมาแต่หาขี้ตกขี้ซี่ก็พอพูด
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นเฮ็ดวัด
อ๋อโดยโดยโดย
ลงไปเฮ็ดเวียกรวมน้ำหมู่
พอดีเพิ่นเฮ็ดเวียกรวมเนาะมื้อนี้เนาะก็เลยได้พ้อเพิ่น พี่น้องเอ้ยปกติเฮากายไปไกลมาก็บ่ค่อยเห็นเราได้
โดย
โดย
น้อยก็ไปคอยอยู่เพื่อนพี่น้องไปเลย
แม่น้องอ้ายก็สุดยอดอยู่พี่น้องเอ้ย เรื่องสู่ชีวิตนี่ก็ได้เพิ่นก็ได้บ่เป็นสองรองไผ
หากินตกขาย
โดย
มื้อนั้นก็ไปให้อุดหนุนเพิ่นให้เพิ่น 100
มารีวิวเกิบป้าดูบัดนี้
ให้ร้อยกับพอดีสิได้ไปอัน กับพอดีสิได้ไป ได้ไปดองเข้าเจ้ามื้ออื่น
เกือบป้าเกือบผัวเมีย
รีวิวเกิบแม่น้องอ้าย
เกือบผัวเมีย
เดี๋ยว เอาเว้ย
โอ้ยยายเอ้ยอย่าให้บาปเลยหัวควรเกิบจาก
อย่าเป็นบาปเป็นกรรมเนาะ
แม่นบ่เกิบเจ้าคือเกิบไผ
เกิบข่อยนี่
ครบพอดีว่าประเทศ
ร้อย
ขอบคุณอะไรเด้อหลวงพี่เด้อขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
จ้า
เนี่ยหลวงพี่เงียบไป
อ
ขอบขอบใจหลายๆเด้อผู้
เถิง หลวงลุงเงียบไปเถิง
กาขอให้เพิ่นเป็นนักบาทอาจารย์ตลอดไปและกาให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งทาง
หลวงลุง ดีแม่ แข็งแรงเด้
พี่ก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเบิดทุกผู้ทุกคนสาธุ
อหลวงพี่
โตเนาะ โดยพอดี1,100พี่น้องเอ้ย จัดสุดใหญ่ให้แม่น้องอ้ายเลยมื้อนี้
แม่น
หลายๆอย่างเนาะ
โดย
เออ1,100ได้บักหลายๆอย่าง
ขนาดกับผู้มือ
ดีใจน้ำเล่าพี่น้องเอ้ยเอานะ
โดย
อ้างว่าได้คิดว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดบ่อยากอัน
สิซอยเพิ่นเนาะ
ซัพพอร์ตแม่น้องอัน
โดย
น้องอ้ายเนาะ
อยู่กับสองแม่ลูกเพิ่นว่า โดยพี่น้องเอ้ยเนาะจักกินหยังอยู่หยังเพิ่นก็ได้
สู้ต่อไป
มือได้ก็มือได้เนาะเอามือเมื่อวานทำอะไรมาเลยเนาะ
บ้านบ่ได้มา
ว่ากันอยู่ล้วงลุงคือมิดจะเหมาะไอ้ทะเลวะ
หลวงลุงมาอีกทีจัดสุดใหญ่ให้แม่น้องอ้ายเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่ก็คุ้มไปเฮิงเต๋ออะไรวะ
โดยเพิ่นก็โดนๆมาเทื่อ
เพิ่นมาก็ได้จัดสุดใหญ่เท่านั้น
แม่นคันเพิ่นได้มาละสุดใหญ่แล้วได้
อันนี้ จะแส่แข็งไว้ มันจะกินแล้วเอามาแส่
ใส่ซองฟีดเด้อป้าเด้อ ใส่ซองฟีดไว้ โดย
จะกินลายมืออีกแล้ว
โอ้ยถึง
โดยซองแม่ลูกเนาะโดย
บางเทื่อกินนั่นกินนี่ไปแล้วก็บ่ได้กิน
เหลือ10 บาทเอาขนมให้มันนอน
โดย โดย
บางทีมาทำมามืดไปหาขี้ตกขี้ได้
จักกินหยังอยู่หยัง
ไปกินยังอยู่ยังหุงเขาวหุงมาหนึ่งเขาหดสวน
โดย ป้าเจ้าเนาะ
มันก็สิเมื่อ
เออเป็นใส่สบู่น่ะเนาะ
โดย
มันก็สิเมื่อหดสวนแหละ
นั่นแหละหน้าเพิ่นยังขาว เฮาก็สิไปเอามาใส่คือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็ยังหน้าขาว คืออันป้าคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
สอดนะ
สอนทงเด้อสอนทงเด้ออย่ามันแตก
เอ๊ะไข่ใส่ไข่
ไปช่วย
ได้ไข่อะไร
หายรถลุงบ่
อย่าเหยียบรอยมันส่งไล่ได้ในบ่ให้เราอย่างละง่ายเด้อเฮ้ย
โดยแม่นและขากลับแห่งหนัก
โอ้ยไปหิว
หาเมื่อบ่ป้า
<laughs>
ไม่ใหญ่หาพ่อมาแต่ไส
เอาว่าจะเอาในท่าในหา
หาพันแล้ว
เว้ายอกเพื่อสิฮอด
โดยโอ้ยซ้ำนี่เพิ่นว่าจิบๆเพิ่นว่าเพิ่นหาบขี้ซี่ขี้ตกมาแต่โคก
จิ๊บอะบอยพะย่างเนาะ
แห่งกันหนักกว่านี้เพิ่นว่า
ผู้ได้เมื่อหับก็ต้องผู้นั้นเมื่อส่ง
โดย
ปะ
เอาตรงมาใส่ไข่แม่
เออทกใส่ไข่แม่มินี่
ลงตัวนี้บ่เฮ้ย
ไปทอดที่เหนื่อยเด้อ
มันพอดีอยู่
ไปทอดไปต้ม
นะ
มาก็ได้เฮิงเตือนเราร้านกินคนเดียว
โดย
ประหยัดประหยัดเอาแหละ เอาหมูมีบ่ได้มาเอาซอยเอาได้
วางอากาศ น้องเอาเมื่อหายวางอากาศ เที่ยวแต่กิน
อีโต๊ะคนนั้นพี่ตรงขนาดนี้
ปาดเถอะ
ไป
มาแต่เช้า
เนี่ยขอบผู้โชคดีบ่นี่นะ
โดย
โดย
ขอบคุณอีกรอบแล้วหลวงพี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆเลยครับเนาะ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเป็นระบบใจแรง
ลูกพี่จัดสุดใหญ่ให้แม่น้องอ้ายเลยเพิ่นว่า
โดย
จัดชุดใหญ่จุดไฟกระพริบเลยเพิ่นว่า
ตะกี้กับตอนนั้นก็200เนาะจะ
โดยตอนน่ะ200 200กว่าตอนน่ะผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
จะได้ใหญ่นี่
มีโรคมีภัย
ตอนน่ะ โดย
ใช่
หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาสิ่งทุกอย่างเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะเอ้ย
ฮะ สาวเอ้ยเมารถบ่เดี๋ยวนี้ อ้าวพี่น้องเอ้ย ล่าสุด
บ่เวลาจะไปเพื่อนจะกระหลอกเพื่อนอยู่บ่เวลาไปหาที่ตก
ล่าสุดสาวเอ้ยเมารถ
ใช่แล้ว
<laughs>
แม่เพิ่นเอายังให้เพิ่นกินแล้วจ้ะโอ้ย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ใช้รถเจ้า
คุณ
แต่แม่มินนี่แบบเอาอาหารสดแบบ รัวๆ
แม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีผู้
โดย
ป้าเนี่ยได้
หาอยู่หากินให้ล่ะให้เพิ่นเอาอาหารสด
คนไปคนมาอยู่นี่แหละ
ผู้ใดนี่
แม่น้องอ้ายได้ลงเบิดนี่เด้
เบิร์ดนี่
แม่นเบิดโดย1,000พุ่น
ก็จะมาเฮ็ดคลิปแม่น้องเฮ็ดว่าป้ากันกับผัวสันบอก บ่
โดย
ป้าเฮิงมาไหน
ปะไปนี่แหละ ไปได้
โหลดแล้วบ่ยาย
ยังมาทันพออาทิตย์สบอลเรื่องใดหรือว่าฮะ
ยังบ่ได้พอสิดอก
ขาดกันขาดปานยาง
ก็ว่า
เกิบก็เกิบผัวเมียมึงดูนี่ลุง เกิบก็ได้เนาะ
เกือบผัวเมีย เกือบไปหาขี้โต๊ะกับไม่
โดย
ปลาพัวเราปุได้สิพาเหตุพาหา
น่ะ
อ้า
บาทนี้
จักแล้วจักแล้ว
ยเนาะ ไปสิปาเฮ็ดปาหาพี่น้องเอ้ย โดยเฮาก็สิเข้าไปส่งเพิ่นซะก่อนพี่น้องเนาะ
ไปทางไปเรื่อยๆนี่แหละ
โดยป้าเอ้ย
แต่เป็นหน่อยบางคนก็สิว่าเอื้อยปะปัวไปหาหลินหากินได้หมด ไป ลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบานสิได้เมื่อหาหนึ่งข่าวเฮ็ดเวียกแล้วแหละ
โดย ขอบบุญขอบคุณหลายๆหลวงพี่เอ้ย
เอาถั่วเอาสวนก่อน
โอ้ย
ที่เมตตากรุณาแม่น้องอ้าย
เนาะห่วยเอ๊ะ
ดีมีแห้งเด้อน้องเด้อ
โดย
สาธุ
ตัวได้นักแม่ป้าเฮาสิถือให้สิถือซอยบ่
ต้นนี้มันกันนักขอจะหิวเอ้า
มันไฟนะ
มันสิบ่แตกบ่
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนั้น
เป็นหยังเลย
เพิ่นลองไปเอาขอก็เลยตื่นเขาว่าไปหยังเขาว่า
โดยมาแบบ
มาแบบกระทันหัน
ขอหากะเมื่อแต่อันเฮ็ดอิหยังอยู่แถวเฮือนนะ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่าโลกเรียก
ขอบคุญขอบคุณ
ใช่
เพื่อนสุขุสุคนที่เข้ามากดติดตามรับชม
เขา
ขอบคุณหลวงพี่ที่เมตตาแม่น้องอาย
เมื่อเด้อนางเด้อหามเด้อเมื่อเด้อ
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อหลวงพี่เด้
ดีมีแห้งน้องเอ้ยว่าจะผูกทุกคนร่ำรวยร่ำรวย
อ ไปโชคดี
หามไว้เมื่อกันเด้อ
ฮะไปยังน่ะ